สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับยุง ยู อาร์ ประกายแสง NuTTy นะครับยุง ยู อาร์ ห้าดาวแล้วด้วยนะครับ ไอ ดี พีบัตโนบอดี้เนี่ยวันนี้เอายุง ยู อาร์ ห้าดาวม่วงไปตีบอสโบลอสกันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะตรงนี้ยุง ห้าดาวม่วงนะทำอะไรได้นะครับผม ก็ มีแปดสิบลด damage ที่ไปติดคี แล้วก็ ล้างลบ stun ชำนาญ stun ใบสามตัวนะครับผมเอาเรื่องแต่ไม่ได้เพิ่ม damage อะไรปะแต่เพิ่ม damage พวกนี้นะจากการที่อัพอัพพวกหมัดพวกนี้นะครับผมเอาล่ะไปตีบอสโบลอสกันนะครับจะไม่ใช้คอจักรพรรดิเด็กนะเพราะว่าคอจักรพรรดิเด็กไม่ได้เพิ่ม damage อะไรใดๆทั้งสิ้นนะจะเป็นด็อกเตอร์จีนัสนะครับที่ passive เพิ่ม เพิ่ม damage นะครับผมเพิ่มเพิ่มแรงโจมตีนะครับทีมที่ใช้นะครับก็จะเป็นแฟลชประกายแสงราชาชลิลึกด็อกเตอร์จีนัสคิงให้ไล ulti นะครับมอสคิตอลเกิลจะอยู่ระหว่างราชาชลิลึกกับคิงนะครับแล้วก็เฟย่าเปลไฟเพิ่ม damage นั่นเองนะครับผมอ่ะออกต่อสู้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่านแชทไปด้วยนะครับผมตรงนี้ โอเคก็ด็อกเตอร์จีนัสไม่ต้อง ulti มั้ง ด็อกเตอร์จีนัสไม่ต้อง ulti หรอก ใช่ไหม ตีธรรมดาไปพอแล้วก็ที่เหลือก็ ulti นะครับผมอัลลี่บอกแล้วมี skin ทำไมไม่ใช้หมายถึงจักรพรรดิเด็กใช่ไหม เพราะว่า เพราะว่า พ่อไม่รู้ไงเพราะว่าทีมงานไม่ได้ลงให้ <laughs> ต้องไปถามทีมงานครับอันนั้นเออ เอาตัวทำ damage กระดูกหักมาแทนเฮลไฟจะได้แรงขึ้นเหรอ อ้าวไม่ทันแล้วดิหรือว่าเรากดข้ามไปก่อนตรงนี้ อ่ะเราดูก่อนว่ายุงปาดเท่าไหร่ดีกว่าเรายูเราดูยุง ยุงแบบไม่ใช่ไล่ ulti อะเราดูยุงว่า ปาด ulti ทีแรกเท่าไหร่ เออแล้วเฟย่าเปลวไฟปาดไปตรงนี้เออเราต้องเอายุงให้ damage สูงสุดเดี๋ยวเรากดข้ามแล้วเรามาลองทดสอบกันดูว่าถ้าเกิดเอาตัวกระดูกหักสีทองกระดูกหักสีทองก็ต้องเป็นต้องเป็นซุยริวป่ะจะได้ทองชงฮิยง ก็เป็นทองชงฮิยงแต่ว่าดำไอของที่สวมใส่พลังโจมตีไม่ได้อยู่กับ ซุยริวอะดิ อืมเดี๋ยวต้องลองดู มาเดี๋ยวใกล้ยุงละเดี๋ยวยุงยูอาปาดรอบแรกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะดู damage กัน อันนี้โอ้โหนี่คือไล่ ulti นะสามพันแปดร้อยล้านป่ะใช่ป่ะสามพันแปดร้อยล้าน เหมือนจะสามพันเจ็ดร้อยล้านป่ะเมื่อกี้โอ้โหโคตรแรง โคตรแรงโคตรแรง เออ เพิ่งนึกออก เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เออมาครับยุงอันนี้ปาดจากไล่ ulti อยู่เนาะ ปาดจากไล่ ulti เดี๋ยวต่อไปยุง damage ulti จริงๆมาแล้วครับ อันนี้ยังไล่ ulti อยู่เนาะไล่ ulti เรื่อยๆนะครับ มาครับเดี๋ยวเธอของยุงครับมาซึกิยะเอ้า เชียลูกไฟ ลูกไฟหมดอ่ะต้องไป turn หน้าต้องเป็น turn หน้าต้องเป็น turn หน้าโอ้ต้องเป็น turn หน้าว่ะ ต้องเป็น turn หน้าว่ะทุกคน <laughs> ลูกไฟหมดคุณผู้ชม ลูกไฟหมด ว้าย ลูกไฟหมดว่ะ <laughs> อดเห็น ซิกิอ่ะไม่มีเลยไม่มีเลย ขำเลย รอ turn หน้ารอ turn หน้า เออจะได้ต่อเวลาคลิปไปก่อนมาครับดาบแห่งแสง turn ที่สอง มาไม่ไม่สิบมีสิบลูกไฟแล้วเพราะฉะนั้นพอแน่นอน เพราะฉะนั้นพอ ปิดเฮลไฟไฟไม่ต้องใช้ ulti อ่ะตอนตอนนี้พอแล้วตอนนี้พอแล้วมีสิบลูกไฟสกิยาไงกี ไม่เดี๋ยวต่อไปเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตัวเดี๋ยวต่อไปเราเปลี่ยนตัว เฟยเปลไฟมันเปิดข้างหลังนี่ ใช่ป่ะอ๋อเปิดตัวหน้าเลยนี่หว่าโอเคสกิยาอังกากิ <laughs> มา นิกาซานาย เออ อันนี้จะเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวกับยุงห้าดาวม่วงที่เรายังไม่ได้รีวิวนะที่เราติดค้างกันไว้นะครับผม จะเป็นยังไง มาดูกันสกิยางกากิเออ turn นี้ได้ ulti แน่นอน turn นี้ได้ ulti แน่นอน อ่า นิกาซานาย มาครับตรงนี้ก็เป็นคิงมาก่อน ผู้มาก่อนการ เดี๋ยวไปดู damage กัน ว่าแรงขนาดไหน ระเบิดเพี้ยสกิยางกากิ อันนี้ไล่ ulti เนาะ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะ ใช่ไหมถ้านับตัวเลขไม่ผิดโดนลุนด่าไปอีกครับอ้าวเมื่อกี้ ulti ไปแล้วเหรอ อันนั้นก็คือ สามพันเจ็ดร้อย ล้านแหละ ใช่ไหมใช่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ damage เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาตัวกระดูกหักมาแทนเนาะเป็นน่าจะเป็นซุยริวแหละซุยริวมันมีไล่ ulti เนาะ จะได้ไล่ ulti กระดูกหักสีทองทิ้งไว้นะครับผม แต่ยุงดุงแดงทำ damage เพิ่มเติมก็จริงแต่ว่า ของโจมตีส่วนใหญ่จะอยู่เฟยเปลไฟเฮลไฟเฟมเนาะ ถ้าเดาไม่ผิด มาดูกัน damage รวมปุ๊บ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสองแสนล้าน ฮะ แค่สองแสนล้านเหรอ โอ้ สองแสนล้านเลยเหรอ เชี่ยจากแสนล้านมาก็สองแสนล้านแล้วเนี่ย ตีรอบเดียวสองแสนล้านเหรอ โอ้ my gosh อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อแล้วก็เอาซุยริวมาแทน เอาซุยริวทำกระดูกหัก มาดูกัน ซุยริวต้องปิด ulti ไหมเนี่ย น่าจะต้องปิด ulti ก่อนใน turn แรก เฮ้ยคิงคิงไม่ใช่ลูกไฟใช่ไหมโอเค คิงมันไม่ใช่ลูกไฟโอเคเรามีแค่สี่ลูกไฟงั้นเดี๋ยวเราปิด ปิด ulti ปิด ulti turn แรกของซุยริวก่อนแล้วก็ turn ที่สองเราจะเปิด ulti ทุกตัวเลย เราจะเปิด ulti ทุกตัวเลย เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องจัด ตรงนี้เสียงความหวังมา สองแสนล้านคุณพระ สกิยางกากิ มาเหมือนจะเบาลงตรงตรงอียงครับติดกระดูกหักครับ แล้วก็ไปตรงนี้เสียงความหวัง พุช สุกิยานี่นี่นี่มีกระดูกหักเท่าไหร่ สองสองพัน สองพันเจ็ดร้อยล้านทำไมมันน้อยลงวะ มันน้อยลงวะ โอเคต่อยไปแล้วกระดูกหักสีทองอยู่ดี คือหักสีทองอยู่ดีมากดอันตีได้เลย จังหวะนี้ปาดไปเฮ้ย สามพันแปดร้อยล้านเอาเรื่องแรงขึ้น แรงขึ้นแรงขึ้นทงทงอีกเขี้ยว มา สกิยานี่ของจริงปาดไปเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยล้านโอเคแรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้น แล้วปาดไปเรื่อยจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาเรื่อง เราก็ไล่อันตีต่อนะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เรามีทงทงฮิยงเลยประเด็น เดี๋ยวผ่าน turn ที่สองไปเดี๋ยวเราลองกดข้ามดูนะว่าตกลง damage เท่าไหร่กันแน่ไล่ ulti ราชาเทลึกเบากว่าของไล่ ulti ของคิง อ๋อโอเค โอเคใช่ใช่ใช่ มา เดี๋ยวรอดู turn ที่สองครับ เดี๋ยว turn ที่สอง turn ที่สองจะเป็นอย่างไร damage จะแรงขึ้นหรือเปล่าน่าจะเท่าเดิมน่าจะเท่าเดิม เสียงความหวังมาครับตรงนี้ ปาดไปครับ เปิดไป สามพันแปดร้อย ล้าน แรงขึ้นเนี่ยยังไม่มีกระโดดหาสีทองเลย ยังไม่มีกระโดดหาสีทองแล้วตะกี้นี้ เอาล่ะมีกระดูกหาสีทองแล้วปาดไปเท่าไหร่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องเอาซุยริวมาไว้ข้างบนป่ะเนี่ย แล้วก็ราชาเทลึกมาไว้ข้างล่าง ใช่ปะเพราะว่าต้องทำกระดูกหางสีทองก่อนจะได้แรงตีคิงแล้วก็ซุยริวก็เปิดก่อนแล้วจะได้ปาดแรงๆครับ อืมเฮ้ย แปลกแปลกแปลกๆกาซานายอะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้เราได้ทงทงฮิยงแล้วไปดู damage กัน ปาบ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 ทงทงฮิยงทงทงฮิยงทงทงฮิยง โอเคสร้างกระดูกหางสีทองไว้แล้วก็ไปครับสึกิยากากิเท่าเดิมสามพันแปดร้อยล้าน damage ค่อนข้าง fix คงที่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับมาดู damage เปรียบเทียบกัน ว่าเท่าไหร่ นะครับผม นี่ขออภัยนะข้างบ้าน ใช้ค้อนทุบสร้างบ้านอยู่นะครับ เอาเรื่อง มาครับ damage มาเป็น เป็น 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 เป็นเท่าไหร่ ออกมาเป็น โอ้โห น้อยกว่าเดิมครับ แปลว่าเฟยเปลไฟทำ damage ได้แรงกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราตีรอบนึงก็คือเอาเฟยเปลไฟ เฮ้ยหรืออยากลองอันอื่น ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้ว เดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วก็ไปดู damage รวม ไปดู damage รวมทั้งหมดเอานะครับผมตรงนี้ เฮ้ยแต่สองแสนล้านได้ก็โหดแล้ว สองแสนล้านได้ก็โหด โคตรโหด สองแสนล้านเลยนะเว้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับตรงนี้ โอ้โห อย่าดู damage รวมว่าตีไปสามครั้งแล้ว ก็ถ้าเกิดสองแสนบวกสองแสนบวกสองแสนก็ต้องเป็นหกแสนล้านถูกปะหู ตีตีบอสโบลอสหกแสนล้าน damage รวมหกแสนล้าน บ้าบอ บ้าบอคอยพอก โคตรจะเวอร์ อือหือ โคตรเอา นี่หกแสนล้าน คุณพระคุณเจ้า โอเค ตีบอสโบลอสด้วยยุงป่าเถื่อนว่ะ ด้วยยุง ยู อาร์ อาวุธเฉพาะสามดาวแล้วก็ห้าดาวม่วงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ